Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me.
สวัสดีค่ะ เจอกันกับ มายด์ ฟอร์ดออโต้ อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มายก็จะมีแนะนำนะคะ แนวทางการแต่งของรุ่นนะคะ Ford Ranger XL Plus นะคะ เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงนะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 752,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะสำหรับรุ่นนี้จะมีแค่เกียร์ธรรมดาเข้ามานะคะ เดี๋ยวมายจะพามาดูชุดแต่งกันเลยว่าชุดแต่งวันนี้มายให้อะไรกับลูกค้าบ้างนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ เริ่มที่ชุดหน้าเลยนะคะ จะเป็นชุดหน้าของ F-150Spider นะคะ จะมาพร้อมกระจังหน้านะคะ ขนาดใหญ่ ๆ แบบนี้เลยเป็นตัวฟอนต์ FORD สีดำนะคะ พร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวกันชนหน้าสีดำด้านตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ สไตล์ออฟโรดโหดๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัว XL Plus นะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกเข้ามานะคะ มายก็ใส่ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของตัวด้านบนนะคะ มายจะใส่เป็นตัวสกู๊ปทรงฟิตนะคะ หดๆออฟโรดแบบนี้เลยเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดด้วยสีดำเงาเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย สำหรับด้านข้างนะคะ มายจะใส่เป็นตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นตัวเรียบนะคะ เว้นระยะใส่ตัวหมุดให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัวยางออฟโรดออฟโรดแบบนี้เลยนะคะ เป็นยางของ Maxxis 700 นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ ลายแม็กก็จะเป็นของ Marvel นะคะ เป็นงานของ Oasis นะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ มายจะใส่เป็นตัวครอบไฟให้กับลูกค้านะคะ จะมีสเต็ปไฟวิ่งนะคะ เป็นไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินแบบนี้เลยนะคะ ถ้ามายปิดนะคะ เขาจะขึ้นเป็นไฟ on สีขาวให้กับลูกค้านะ มาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะ Ranger Wildtrak แบบนี้เลยนะคะ อันนี้มายก็ส่งให้กับลูกค้าเลือกนะคะ ในลายสติกเกอร์ของมายนะคะ มีมากกว่า 50 ลายนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวราวหลังคาสีดำด้านให้กับลูกค้านะคะ สำหรับด้านท้ายของเรานะคะกระบะฟอร์ดไมค์ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเขาสามารถรับน้ำหนักนะคะได้ถึง 1.3 ตันนะคะ และก็สามารถลุยน้ำได้ถึง 80 เซนติเมตรเลยนะคะ สำหรับสติกเกอร์ไมค์ก็จะใส่ในส่วนของกระบะท้ายนะคะ แล้วก็ใส่คำว่า Ranger ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กเป็นงานของ Outlander นะคะ มีห่วงลากจูงสีแดงให้กับลูกค้านะคะ และไมค์ก็จะใส่เป็นตัวนะคะ กล้องถอยนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวไมค์จะพาไปดูนะคะ ด้านในนะคะ ว่าออปชันเขามีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ค่ะสำหรับภายในนะคะของเขาจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เบาแรงผ่อนแรงนะคะ มาพร้อมกับตัว cruise control นะคะ ให้กับลูกค้าเลย ที่เพิ่มเติมที่ไมค์บอกนะคะ จะเป็นตัวกล้องถอยแล้วก็ใส่ในส่วนของตัวจอ 9 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ iOS หรือว่า Android Auto นะคะ เหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งได้เลยนะคะ มีการนำทางวิทยุเพลงวิดีโอนะคะ หรือ Play Store นะคะบลูทูธก็เชื่อมได้เช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวกล้องบันทึกหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ในระบบเกียร์ของเขานะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ จะเป็นสไตล์แบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างชุดแต่งที่ไมค์ให้กับลูกค้าวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไมค์มีโปรส่วนลดช่วยดาวน์นะคะ พร้อมชุดแต่งฟรีเต็มคันแบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งในสไตล์ที่เราสามารถออกแบบได้นะคะ ก็โทรหาไมค์ได้เลยที่ 0892424073 นะคะ ไมค์ยินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับวันนี้ไมค์ต้องจบคลิปรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ